เป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
มีทั้งขอบและไม่ขอบ900ให้เท่ากันเลยครับผมขายอยู่1,000หน้าร้านอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาจากช่องครอบครัวโอริก็900ได้ครับ
ค่ะ
นี่จะสวยครับเป็นสีหวานเลยคู่หนึ่งอยู่ที่ sun conure นะครับพวกนี้จะเชื่องเล่นได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 4,000 บาทพร้อมใบเช็คเพศนะครับเขาชวาเสียงนะครับมาจากใต้
ค่ะ
ตอนนี้ขายอยู่ตัวละ300 บาทนะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับจนถึงสิ้นเดือนนี้
ค่ะ ค่ะ
3 ตัว 500
สิ้นเดือนนี้เหรอ ไม่ <laughs> ได้ต่อไปอีกหน่อย <laughs> สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่กุ้งค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
มีทั้งขอบและไม่ขอบ
ค่ะ มีเยอะเลย ราคาเท่าไหร่บ้างอะพี่กุ้งอันนี้
ตัวหนึ่ง500ครับ
ค่ะ
เป็นเหลืองนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เหลืองก็400ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ของพี่กุ้งก็จะโทนเนี้ยนะ เยอะเลยนะ
ครับ
ถือว่าวันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะพี่กุ้ง
ครับ
ค่ะ ก็ยังมีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับ มีไม่ขอบขาวตาแดงหลงมาตัว
ค่ะ ตัวขาวนะตัวทางขวานะคะ
ขาว ไม่ขอบตา
ค่ะ ราคาเท่าไหร่พี่กุ้งอันเนี้ย
ตัวนั้น700ครับ
700
อันนี้จะเป็นลูกป้อน cockatiel นะครับ
ค่ะ
กับ sun conure
ค่ะ
ครับ sun conure ตัวหนึ่งอยู่ที่
<laughs>
3,500 ครับ
ค่ะ
อันนี้จะติดเหลืองๆครับ
อ๋อ ติดเหลืองเยอะอยู่นะ ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เช็คเพศนะคะ
ยังครับ
ค่ะ วันนี้ก็ถือว่ามีเยอะเหมือนกันนะ sun conure
ครับ
ค่ะ
cockatiel ตัวหนึ่ง900ครับ
ค่ะ ทุกสีเหรอคะพี่หรือว่า
ถ้าเป็นมุกก็800
ค่ะ ขาวล่ะคะ
ขาวก็900ครับ
ค่ะ ขาว900ค่ะ ถ้าเหลืองเท่าไหร่พี่กุ้ง
เหลือง900ให้เท่ากันเลยครับผมขายอยู่1,000หน้าร้านอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาจากช่องครอบครัวโอริก็900ได้ครับ
ค่ะ วันนี้ลูกป้อนก็ยังมีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันนะพี่กุ้งแต่
ครับ
green cheek ไม่มีเลยนะ
กินทิ้งไม่มีเลยครับ
เห็นว่าตอนนี้ green cheek ก็ขาดอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับพอดีเมืองจีนเขามาซื้อ
ค่ะ ค่ะ โอ้ว่าไงลูกเก่งแล้วเก่งแล้ว กำลังหัดบินไหมพี่กุ้ง
<laughs> กำลังหัดเลยครับ
ค่ะกำลังหัดบินนะ
อันนี้เป็นตระกูล green cheek นะครับอันนี้เป็น fallow ครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งหน้าร้านอยู่ที่ 15,000นะครับถ้าแจ้งมาจากช่องจะได้ 12,000ครับ
ค่ะ อันนี้คู่กันนะ
เป็น คู่กันครับมีหลายคู่นะครับ
ค่ะ พร้อมทำไหมคะพี่กุ้ง
พร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ มีหลายคู่นะคะ
ครับนี่จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ นกขอบตาตัวหนึ่งอยู่ที่450 บาทครับ
ค่ะ พร้อมทำไหมคะพี่กุ้ง
อันนี้เป็นนกรุ่นกับพร้อมทำจะปนกันอยู่นะครับ
ค่ะ
จะมีหลายกรงเลยนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 5-6 กรง เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่500
ค่ะ
บาทครับ
ตัวละ500โตพร้อมทำไหมพี่กุ้งหรือว่ารวมๆอ๋อนี่พร้อมทำนะคะ
ครับ อันนี้พร้อมทำเลยครับ
มีให้เลือกหลายสีเลยนะ
ครับ มีข้างในอีกนะครับ เดี๋ยวไปดูให้
ค่ะอ๋อเลิฟเบิร์ดวันนี้ก็มีเยอะนะคะ
ครับ อันนี้นกเลิฟเบิร์ดนะครับ จะเป็นไม่ขอบตา
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่600 บาทครับ
ค่ะ ไม่ขอบตานะ600
ครับ จะมี2กรงนะครับ
ค่ะ ถ้าวันนี้ไม่ขอบตาก็มีเยอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่600 บาท
ค่ะ วันนี้ไม่ขอบตานะ600
ครับ
มีให้เลือกหลายสีนะคะ พร้อมทำไหมพี่กุ้ง
พร้อมทำครับ
ค่ะ ของพี่กุ้งก็มีทั้งลูกป้อนนะ นกโตพร้อมทำนะคะ ขอบตาและไม่ขอบตา
ครับ ครับนี่จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
พวกนี้จะเป็นพวกสีหวานๆ
ค่ะ
โอ้ดูดิ
ตัวหนึ่งอยู่ที่600 บาทครับ
ขาวกับขาวกับฟ้าเด็กตัวนั้น
สวยนะ
เพราะถ้าจับคู่หน้าร้านจะอยู่คู่ละ 1,500 ถ้าแจ้งมาจากช่องโอเล็กก็ได้ตัวละ600คู่ละ
ค่ะ
1,200 ครับ
ค่ะ วันนี้เลิฟเบิร์ดของพี่กุ้งเยอะมากเลยนะ
ครับ อันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะครับ อันนี้พร้อมทำ
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาทครับ
500ทุกสีนะคะสำหรับในกรงนี้
ครับ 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 อันนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นกขอบตา ตัวหนึ่งอยู่ที่500
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะ วันนี้นกโตนี่ถือว่าเริ่มต้นที่500ไหมพี่กุ้ง
มี450 ข้างหน้า
อ๋อไม่ 450ข้างหน้านะ
จะเป็นไซส์เด็กหน่อยครับ
ค่ะ มีให้เลือกหลายเยอะเลยนะ
ครับ ครับ อันนี้จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับ เป็น fallow
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 2,000 ครับ
อันนี้จับคู่กัน
ครับ
ค่ะ ตัวละ2,000
ครับ
ถ้าเป็นคู่
ก็ลดได้ครับ
ค่ะ
3,500
พี่กุ้งมีเงียบไป ถ้าเป็นคู่ก็ลดได้นะคะ
ครับมี2 กรงนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะติดแดงๆครับ
ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็คือราคาเดียวกันนะคะพี่กุ้ง
ครับ
ค่ะ ตัวละ2,000
ครับ
ค่ะ
ฟอลโล่นี่คือหายากมากเลยนะ
หายากครับ เขาจะเป็นตาแดง
ค่ะ ถ้ารับเป็นคู่ก็ยังลดได้นะคะ
เหลืองปนเขียวครับ อัน
ค่ะ
นี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เป็นนกขอบตา หน้าร้านอยู่ที่คู่ละ 1,500 ถ้าแจ้งมาจากช่องก็จะได้ 1,200 ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จับคู่ไว้แล้วนะคะ
จับคู่ไปแล้วครับ
แยกได้
ได้ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ ไม่ขอบตา
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาทครับ
ค่ะ
ครับมันจะเป็นนกเลิฟเบิร์ดขอบตานะครับเป็นตาแดงตัวหนึ่งอยู่ที่ 1,000 บาท
ขาวตาแดงใช่ไหมพี่กุ้ง
ขาวตาแดงครับ
ค่ะเป็นคู่กันเหรอ
ครับผู้เมียเลยครับมันมี 2คู่เหลือคู่เดียวแล้ว
อ๋อเป็น ค่ะ ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะพี่กุ้งขาวตาแดง
ครับวันนี้มีทั้งขาวตาแดงเหลืองตาแดงเลยครับ
ค่ะ
ครับมันก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับคู่นี้เป็น pied
ค่ะ สวยนะ
ครับคู่หนึ่งได้ 1,200 ครับตัวละ 600
ค่ะ ค่ะ ขาวทั้งคู่เลยนะสีเดียวกันเลยนะ พร้อมทำไหมพี่กุ้ง
พร้อมทำแล้วครับอันนี้
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็น double yellow นะครับตัวหนึ่งอยู่ที่800
ค่ะ
บาท
ค่ะ
คู่ละ 1,500 ครับ
อันนี้ก็โตพร้อมทำเหมือนกัน
ครับ
ส่วนมากที่จับคู่ไว้แล้วนี่ก็คือโตพร้อมทำ
ครับ ถ้าเป็นกรงไหนเป็นกรงรวมก็คือ มีปนครับทั้งผู้ทั้งเมีย
ค่ะ
มันก็เป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
มันจะสวยครับเป็นสีหวานเลยคู่หนึ่งอยู่ที่ 1,500 ครับ
ค่ะ
แจ้งมาจากช่องก็ 1,200 ได้ครับ
ค่ะ อันนี้พี่กุ้งก็จับคู่ไว้เยอะเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะครับคู่หนึ่งอยู่ที่
ค่ะ
1,500 ครับ ถ้าซื้อหลายคู่แจ้งมาจากช่องก็ลดได้ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับนกขอบตาเป็นตาแดงครับตัวหนึ่งอยู่ที่ 1,000 บาทครับ
ค่ะอันนี้ใช่ไหมที่พี่กุ้งบอกว่าเหลืองตาแดง
ครับคู่เมียเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นคู่ก็เหลือ
ลดได้ครับเดี๋ยวลดให้ได้
ค่ะ
1,800 1,700 <laughs> ต่อคู่
ค่ะ อันนี้ก็ยังต่อรองกันได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับมันจะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับไม่ขอบตาเป็นเขียวหน้าแดงครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่600ครับคู่ละ 1,200
ค่ะ
ถ้าเป็นนกหงส์หยกนะครับฮอลแลนด์ ตัวหนึ่งอยู่ที่150 บาทครับ
ค่ะ นกอายุเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
เป็นนกรุ่นครับนกโตก็มีปนปนกันอยู่ครับ
ค่ะ รวมกันนะคะ
ครับ
ค่ะ มีเข้ามาตลอดเลยนะพี่กุ้งตอนเนี้ย
ครับมีเข้ามาตลอดเลยครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้นกหงส์หยกนะครับ ตรงนี้เป็นตาแดงแล้วก็เป็นพวกสายหวานตัวหนึ่งอยู่ที่200 บาทครับ
ค่ะ อันนี้ส่วนมากจะเป็นรวมอายุใช่ไหมคะพี่กุ้ง
สีครับส่วนมากจะดูสี
อ๋อดูสี แล้วอายุแล้วคะพี่กุ้งรวมไหม
รวมๆกันครับ
ค่ะ
ครับมันจะเป็น นกหงส์หยกนะครับจะเป็น fallow
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่250 บาทครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือตาแดงทั้งหมดนะคะพี่กุ้ง
ครับ
วันนี้หงส์หยกพี่กุ้งก็เยอะนะ
ครับ
ค่ะ
มีอีก
มีให้เลือกหลายแบบเลยนะ
หงส์หยกมีหลายสีครับ
ค่ะ
ครับนี่เป็นนกหงส์หยกนะครับฮอลแลนด์ตัวหนึ่งอยู่ที่200
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีเยอะเลยนะ โอ้ยกำลังหัดบิน วันนี้หงส์หยกของพี่กุ้งก็มีให้เลือกกันเยอะนะ หงส์หยกก็ยังมีเข้ามาตลอดนะคะพี่กุ้ง
ครับมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะกรงนี้ก็คือรวมอายุเลยใช่ไหมพี่กุ้ง
ครับ
ไม่ได้คัดไว้ว่าเด็กหรือพร้อมทำใช่ไหม
ไม่ได้คัดจะดูสีอย่างเดียวครับสีหวานหวาน
ค่ะ อ๋อสีหวานหวาน อยากได้นกเด็กหรือว่านกพร้อมทำนะคะนี้พี่กุ้งก็ขายราคาเดียวกันนะ
ครับราคาเดียวกันอยู่ที่สีอย่างเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้เป็นหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับตัวหนึ่งอยู่ที่150 บาท
อันนี้150
ครับบางตัวก็ใหญ่นะจะเป็นลูกผสมอังกฤษ
ค่ะอ๋อมี
จะมีปนๆอยู่ครับตรงนี้
ข้างล่างๆอ่ะใช่ไหม
ครับ
ค่ะ อ๋อผสมอังกฤษเหรอ แต่นี้พี่กุ้งก็ขายราคาเดียวกันนะคะ
ครับ
ค่ะ โอ้กำลังหัดบิน
ครับนี่จะเป็นนก แก้ว sun conure นะครับพวกนี้จะเชื่องเล่นได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 4,000 บาทพร้อมใบเช็คเพศนะครับ
อ๋อนี่คือเช็คเพศให้แล้วค่ะ อ๋อ เพศผู้เพศเมียก็ราคาเดียวกันนะพี่กุ้ง
ตัวเมียแพงกว่าอันนี้ตัวผู้ครับกรงเนี้ยตัวผู้
อ๋อตัวนี้จะเป็นตัวผู้
ครับ
ค่ะเต็มกล้องเลยลูกค่ะ <laughs> แล้วกรงเพศเมียก็มีใช่ไหมพี่กุ้ง
เพศเมียจากกรงข้างๆครับ
ค่ะถ้าเพศเมียก็ไซส์นี้เหมือนกัน
ไซส์นี้เหมือนกันเลยครับ
เพศเมียราคาเท่าไหร่คะ
เพศเมียขายหน้าร้านอยู่ 5,000 ถ้าแจ้งมาจากช่องเดี๋ยวก็ลดได้ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเช็คเพศให้แล้วนะ
ครับผม ครับอันนี้จะเป็น sun conure นะครับ
ค่ะ
อันนี้ ตัวหนึ่งหน้าร้านอยู่ที่ 5,000 บาทครับเพศเมีย
อันนี้เป็นเพศเมีย
ครับทั้งหมดเลย
ค่ะ
ตัวล่างอ่ะเหลืองแล้วครับ
ค่ะมีเยอะนะ
ครับแต่ถ้าแจ้งมาจากช่องเดี๋ยวลดได้นิดหน่อยครับ
ค่ะ
เป็นคู่ลดได้ครับ
เขายังเชื่องใช่ไหมพี่กุ้ง
ครับพวกนี้เล่นได้หมดเลย
ค่ะ
ป้อนเสริมมื้อหนึ่งก็ได้ครับจะได้เชื่องเชื่อง
ป้อน อ๋อ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าไงพี่โตมาจากลูกป้อนเหรอคะ
ครับต้มจากลูกป้อน
ค่ะ
เล่นได้นะครับปล่อยในห้องเกาะมือได้
ค่ะ
ครับนี่จะเป็นนกแก้วฟอร์พัดนะครับสีเหลือง
ค่ะ
หน้าร้านอยู่800ถ้าแจ้งมาจากช่องได้600 บาทครับ
ค่ะ พร้อมทำเหรอคะพี่กุ้ง
ครับอันนี้พร้อมทำเลย
ค่ะ
แต่มีเยอะอยู่ครับ
ค่ะของพี่กุ้งมีเยอะนะ
forpus จะมีเยอะ
ค่ะ
ครับนี่จะเป็นนกแก้ว forpus นะครับ ถ้าเป็นพวกเขียวพวกฟ้าสตาร์ทอยู่ที่400 นอกนั้นก็500
ค่ะ
600ชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอส่งมาได้ครับ
ค่ะของพี่กุ้งก็มีเยอะนะ
ครับมีนี่กรงหนึ่งครับ
ค่ะ กรงนี้ด้วยนะคะพี่
ครับ
ค่ะ
ชอบตรงไหนลองแคปหน้าจอมาได้นะครับมี
ค่ะมีให้เลือกกันเยอะอยู่นะ
ครับ forpus มีเยอะครับ
ค่ะเอ๊ะแต่ว่าวันนี้พี่กุ้งมีจับคู่ไว้บ้างไหม แบบจับคู่มีไหมคะวันนี้
มีครับจะอยู่ข้างบน
อ๋อแบบจับคู่ก็มีนะ
ครับ ครับอันนี้เป็นนกแก้ว forpus นะครับอันนี้จะเป็นขาวตาแดง
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 1,000 บาทครับ
เป็นคู่กันใช่ไหมพี่กุ้ง
ครับผู้เมียเลยครับอันนี้
ค่ะ ขาวตาแดงทั้งคู่นะคะ
ครับ
พร้อมทำเหมือนกันนะพี่กุ้ง
พร้อมทำครับอันนี้
ค่ะ พี่กุ้งอันนี้พร้อมไข่
นี่จะเป็นนกแก้ว forpus นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตาแดงนะครับตัวหนึ่งอยู่ที่ 1,000 บาทเหมือนกัน
ค่ะ เพศผู้หรือเมียพี่กุ้ง
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะ
อันนี้เป็นนกแก้ว forpus นะครับสีฟ้ากับสีเขียวจะอยู่400
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ถ้าขาวจะ500ครับ
อันนี้ก็โตพร้อมทำนะคะ
ครับ ครับอันนี้จะเป็นนกแก้ว forpus นะครับ
ค่ะ
เป็น pied ตัวหนึ่งอยู่ที่ 1,200ครับ
เป็นเพศผู้นะคะพี่กุ้ง
เพศผู้ครับตัวนี้
ค่ะ1,200นะเป็นไทย
pied ก็มีหลายตัวนะครับจะกระจายกันอยู่
ค่ะ สวยนะ
ครับอันนี้ก็เป็นนกแก้ว forpus นะครับอันนี้เป็นตาแดง
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่1,000 บาทครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อหลายตัวก็ลดได้ครับ
โตพร้อมทำนะคะพี่กุ้ง
ครับอันนี้พร้อมทำเลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นนกแก้ว forpus นะครับ
ค่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งอยู่ที่700 บาทครับ
ค่ะเป็นคู่กันไหมเนี่ยหรือว่า เพศอะไรลูก
อันนี้น่าจะผู้ทั้งคู่นะครับ
อ๋อน่าจะผู้ทั้งคู่นะ
ครับ
ค่ะตัวละ700นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้นกแก้ว forpus นะครับตัวนี้เป็น pied
ค่ะสวยเลย
อยู่ที่ 1,200ครับตัวหนึ่งถ้าซื้อหลายตัวลดได้ครับ
ค่ะ เป็นเพศอะไรพี่กุ้ง ดูออกไหมอันนี้
ตัวนี้
เมียเหรอ หรือผู้
<laughs> เดี๋ยวต้องจับใต้ปีกดู
<laughs> ค่ะไม่ชัวร์นะจับตะเกียบได้
ครับ ไม่ได้ครับใต้ปีก
เอาใต้ปีก
จับอ้าออกถ้าเป็นสีน้ำเงินข้างในเป็นตัวผู้
ค่ะ
มันจะตัวผู้ครับตัวนี้
ค่ะ
ตัวผู้ตัวผู้ ครับอันนี้จะเป็นนกแก้วตระกูลพวก green cheek นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 2,500 ครับ
ยังไม่ได้เช็คเพศเหรอคะ
กำลังเช็คอยู่ครับ
ราคารวมเช็คเพศเหรอใช่อย่างนั้น
รวมเช็คเลยครับ
ค่ะ2,500
ครับอันนี้จะเป็น pineapple นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 2,500 ครับ
ค่ะ ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับ
ส่งเช็คเพศเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ ถ้าเป็นเพศผู้เพศเมียก็คือราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African grey sun conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยก forpus แล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ
ครับอันนี้เป็น cockatiel นะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นสีเหลืองอยู่ที่ 1,200 ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นมุกก็ 1,000 ถ้าเป็น normal ก็800 900ได้ครับจะมีหลายสีเลยครับชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอส่งมาเดี๋ยวลดราคาให้ได้ครับ
ค่ะ สีขาวเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
สีขาว 1,200 ครับ
ค่ะ
ทำนี้จะเป็น cockatiel เหมือนกันนะครับหน้าร้านอยู่ที่ตัวละ
ค่ะ
1,000 ถ้าแจ้งมาจากช่องก็900ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นมุกก็ 1,000 บาท
โตพร้อมทำเหรอคะนี้
อันนี้พร้อมทำแล้วครับ
ค่ะ ตัวใหญ่นะ โตพร้อมทำแล้ว
ครับข้างล่างจะเป็นมุก2ตัวอันนั้นจะสวยพร้อมทำแล้วครับพวกนี้
ค่ะ
ตัวละ 1,000 ครับ
หางเพื่อนบางเต็มเลยลูก <laughs>
ครับอันนี้จะเป็นนกเขาชวานะครับจะมีสีแดงสีทอง
ค่ะ
3สีแล้วก็สีขาวสีขาวจะตัวละ500 บาทครับ ถ้าเป็นชวา3สีหรือไม่สีแดงสีน้ำตาลทองก็ตัวละ400 คู่หนึ่ง700ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับ ครับอันนี้เป็นนกเขาชวานะครับออกน้ำตาลแดงตัวหนึ่งอยู่ที่400
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะ
ถ้า2ตัว700ได้ครับ
อันนี้น้ำตาลแดงทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่กุ้ง
ฮะมันมีสีควันบุหรี่ก็ไม่นะครับจะสีแปลก
อ๋อมีควันบุหรี่ก็มี ค่ะ
ๆปนๆกันมา
ค่ะ ถ้ารับเป็นคู่ก็ลดได้นะคะ
ครับ ครับ อันนี้จะเป็นนกเขาชวานะครับ สีขาว
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาทครับ
ค่ะ
ที่ขอบตาแดงๆก็จะเป็น diamond นะครับ
หนูเห็น diamond มีปนอยู่บ้าง
ครับ
มาแล้วค่ะ diamond เท่าไหร่คะพี่
diamond ตัวหนึ่ง220ครับ
ค่ะ
diamond มีมา น่าจะ5ตัวครับ
ค่ะมีประมาณ5ตัวนะอยู่ข้างในสุดเลย
ครับ ครับ อันนี้เป็นนกเขาชวาเสียงนะครับ มาจากใต้
ค่ะ
ตอนนี้ขายอยู่ตัวละ300 บาทนะครับ จะมีโปรโมชั่นนะครับ
ค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนนี้
ค่ะ
3ตัว500
สิ้นเดือนนี้เหรอ ไม่ <laughs> ได้ต่อไปอีกหน่อย <laughs> วันนี้เท่าไหร่วันนี้20เท่าไหร่
22นะครับ
22
22อาทิตย์เดียวเองอะ
เลทได้ครับ เลทไปได้นิดหน่อย
เลทได้นิดหน่อย
เพราะหน้าร้านอยู่ตัวละ300
ค่ะ ก็คือยังไงนะถ้าซื้อ3ตัว
500 บาท
500
ถ้าตัวเดียว300นะครับ
ค่ะ ถึงสิ้นเดือนมีนา
ครับ ครับ
อาจเลทได้นิดหน่อย <laughs> พยายามต่อให้แล้ว <laughs> ค่ะ
มีเข้ามา100ตัวนะครับ
ค่ะมีเข้ามาตลอดนะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มาทีก็เป็นร้อยๆตัว
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นจากทางร้านพี่กุ้งนะถ้ารับ3 ตัว
ครับนกจะมีห่วงนะครับ นกจะมีห่วง
ค่ะเป็นฟาร์มใช่ไหมพี่กุ้ง
ครับ มาจากฟาร์มทางใต้
ค่ะ
บางคนจะคิดว่าเป็นนกเขาดัก จะไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นนกเพาะทั้งหมดเลย
ค่ะ อันนี้พี่กุ้งเองก็สามารถส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้นะคะ
ครับ
รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามมากับทางร้านพี่กุ้งได้นะคะ
ครับ อันนี้จะเป็นนกเขาชวานะครับ หัวมงกุฎ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 4,500 ครับ
ไม่เห็นนานแล้วนะหัวมังกุฎ
ครับ
ค่ะ นานๆจะเจอนะคะเนี่ย ถ้าหลุดมาเนี่ยเขาก็จะขึ้นเหมือนเดิมใช่ไหมพี่กุ้งค่ะ
ครับ ครั้งก่อนที่มาถ่ายคือเขาหลุด
อ่า
ก็เลยไม่สวยนี่ขึ้นแล้วครับ
ค่ะเยอะเลยนะ
ขึ้นเต็มแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ
ค่ะ
ตอนแรกมามีแค่ 2-3 เส้น
อ่า ราคาเท่าไหร่นะพี่กุ้ง
4,500 ครับ
4,500เป็นเพศผู้เหรอคะ
เดี๋ยวต้องจับครับ ยังไม่ได้จับเลย
อ๋อยังไม่ทราบเพศ
ครับ จะเป็นนกเขาใหญ่นะครับ เป็นสายกุก
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 450 บาทครับ
ค่ะ
ถ้าสีขาวอยู่ที่ 500 จะมีเข้ามาอีกนะครับ พรุ่งนี้จะเข้ามาอีก 50 ตัว
ค่ะ ก็มีเข้ามาตลอดนะคะค่ะ
ครับ
สนใจก็ทักติดต่อมาทางร้านพี่กุ้งนะคะสามารถส่งรูปให้ดูได้ทางไลน์นะคะ
ครับ ครับ มันจะเป็นนกเขาใหญ่นะครับ อันนี้เป็นสายกุก
ค่ะ
ก็ต้องไปลุ้นกุกเอานะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 450 บาท
450นะ
ครับ พรุ่งนี้จะมีเข้ามาเยอะเลยครับ
ค่ะ
มีทั้งเขาใหญ่ขาวตาแดง ขาวล้วน ถ้าขาวล้วนจะอยู่ที่ 500 บาทครับ ถ้าซื้อเยอะก็ลดได้อีกครับ
ค่ะ ร้านพี่กุ้งก็จะอยู่โซนตลาดศรีสมรัตน์นะคะจะเห็นต้นโพนะคะ ใกล้ๆกับร้านโฟกัสฟอร์พัทนะคะ อันนี้ก็ ค่ะ อันนี้ร้านโฟกัสฟอร์พัทตรงต้นโพนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านพี่กุ้งนะคะ ถ้ามาจากตรงนี้ก็คืออะไรพี่กุ้ง อันนี้เจ๊เล็กตู้ปลาใช่ไหม
ลงจาก JJ มอมาครับ
ค่ะ ลงจากเจเจมอมานะคะ